Hi, nice to meet you. สวัสดีครับ พบกับอาจารย์ Khomkrich Phayakkanant นะครับ วันนี้จะมาเรียนรู้การใช้คำ few, a few, little และก็ a little นะครับ Few, a few, little, a little เป็นคำที่มีความหมายว่ามีจำนวนเล็กน้อย แต่มีหลักการใช้ที่แตกต่างกันนะครับ Few และ a few เนี่ยจะใช้กับคำนามที่นับได้ ส่วน little และ a little จะใช้กับคำนามที่นับไม่ได้นะครับ Few เนี่ยมีความหมายว่าจำนวนเล็กน้อย แล้วก็ไม่เพียงพอ ใช้กับคำนามที่นับได้ที่เป็นพหูพจน์นะครับ ยกตัวอย่างประโยคเช่น Tom has few friends, so he is lonely. Tom มีเพื่อนน้อย ดังนั้นเขาจึงเงียบเหงานะครับ Few ใช้กับ friend ซึ่งเป็นคำนามพหูพจน์ I have few shirts, so I want to buy some more. ฉันมีเสื้ออยู่น้อย ดังนั้นฉันต้องการที่จะซื้อเพิ่มอีก ก็คือเขามีน้อยจนจะต้องไปซื้อเพิ่มนั่นเอง Mary has few mangoes, so she couldn't give them to me. Mary เนี่ยมีมะม่วงน้อย ดังนั้นเธอไม่สามารถที่จะแบ่งพวกมันให้กับฉันได้นะครับ Few ใช้กับ mango ซึ่งเป็นนามนับได้นั่นเองนะครับ แปลว่าน้อยมากจนไม่เพียงพอที่จะแบ่งปันให้ใคร ส่วน a few นั้นมีความหมายว่าจำนวนเล็กน้อยก็จริงนะครับ แต่มีเพียงพอ ใช้กับนามนับได้พหูพจน์ยกตัวอย่างประโยคเช่น I have a few pens. I can lend you one. ฉันน่ะมีปากกานิดหน่อย ฉันสามารถจะให้คุณยืมได้นะครับ A few ใช้กับคำนามที่นับได้พหูพจน์นะครับ Jack has a few shirts, so they are enough for his trip. Jack เนี่ยมีเสื้อเชิ้ตอยู่น้อยนะครับ so ดังนั้นเนี่ยแต่ว่ามันก็เพียงพอนะครับที่จะทำให้เขาเดินทางไปท่องเที่ยวได้นะครับ I have a few cakes. Would you like to have some? ฉันน่ะมีขนมเค้กอยู่นิดหน่อย คุณอยากจะทานไหม คุณอยากจะได้ไหมนะครับ ก็คือมีอยู่น้อยก็จริง แต่ก็แบ่งได้นะครับ ส่วน little นะครับ มีความหมายเล็กน้อยเหมือนกัน แต่ไม่เพียงพอใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ ยกตัวอย่างประโยคเช่น I have little sugar.
For my coffee. Give me some sugar, please. ฉันน่ะมีน้ำตาลสำหรับกาแฟของฉันอยู่น้อยมากนะครับ ช่วยให้น้ำตาลแก่ฉันหน่อยกรุณาด้วยนะครับดังนั้น little ใช้กับ sugar ซึ่งเป็นนามนับไม่ได้แปลว่าน้อยมากน้อยจนจนไม่เพียงพอนะครับ Wendy has little money, so she can't buy a new car. Wendy เนี่ยมีเงินน้อยมากนะครับ ดังนั้นเธอไม่สามารถที่จะซื้อรถยนต์คันใหม่ได้ Harry has little time for reading books because he will have a test tomorrow. Harry น่ะเหลือเวลาน้อยมากในการอ่านหนังสือ เพราะว่าเขาจะมีการสอบในวันพรุ่งนี้ ส่วน a little นั้นใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ แล้วก็หมายถึงมีเพียงพอนะครับ ยกตัวอย่างประโยคเช่น If you are thirsty, there is a little water in the fridge. ถ้าคุณกระหายน้ำ มีน้ำอยู่นิดหน่อยนะ อยู่ในตู้เย็นนะครับ ก็คือมีเหมือนกัน แต่น้อยแต่ก็เพียงพอนะครับ I have a little money, but it is enough to buy a new house. ฉันมีเงินอยู่น้อยนะ แต่มันก็เพียงพอที่จะซื้อบ้านหลังใหม่ได้หลังหนึ่งนะครับ You have a little time to use the restroom before the plane takes off. คุณน่ะมีเวลาอยู่นิดหน่อยนะ มีเวลาน้อย ที่จะไปใช้ห้องน้ำก่อนที่เครื่องบินจะออกนั่นเองนะครับ มีเวลาน้อยก็จริง แต่ก็ยังเพียงพอนะครับที่จะไปเข้าห้องน้ำก่อนเครื่องบินจะออกนะครับสำหรับเรื่องของ few, a few, little, a little ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ วันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ Thank you very much. สวัสดีครับ